รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Maxmotor ขีดสุดยานยนต์ วันนี้เปิดรายการพร้อมกับของใหญ่นะครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือรถหัวลากสแกนเนียนะครับ เป็นแบรนด์จากสวีเดนนะฮะ แบรนด์นี้เป็นเรียกว่าเป็นผู้นำตลาดรถบรรทุกรถหัวลากในเมืองไทยในตลาดของรถหรูแล้วกันนะฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทางผู้บริหาร เกี่ยวกับเรื่องของตลาดรถบรรทุกในเมืองไทยนะครับ แล้วก็พาไปขับตัวหัวลากคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมมีเรื่องราวจากพี่ยุทธมาฝากกันครับ
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พาคุณผู้ชมมาที่โชว์รูมอีซูซุวิภาวดีกันอีกแล้วนะครับ มาพบกับพี่ยุทธครับพี่ยุทธสวัสดีครัับ
ครับ สวัสดีคร บ
สำหรับคนใช้รถแล้วผมว่าพี่ยุทธอาจจะช่วยผมได้หลาย ๆ เรื่องนะครับ วันนี้อยากจะคุยเรื่องเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนมันแค่ง่ายๆใช่ไหมพี่แค่
ครับ
ปุ่มอะไรนะปุ่มพัดลมปุ่มอุณหภูมิแอร์ใช่ไหมครับพอเดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลเนี่ยมันมีทั้งอะไร
ครับ
auto ใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบว่าอะไรนะเย็นเร็ว
ครับ ที่คุณเอ็ดดี้พูดนี่คือมีทั้งหมด 3 ปุ่มบิด 1 ปุ่มกด
ครับ สามบัวครับพี่
1 ปุ่มกดก็คือกดปุ่ม 1 ครั้ง
ครับ
ถ้าสัญญาณไฟติดก็คืออากาศหมุนเวียนแต่ภายในไม่ให้อากาศข้างนอกไหลผ่านเข้ามา
ครับ
กดอีก1ครั้ง ถ้าไฟดับก็หมายความว่าเอาอากาศภายนอกเข้ามาด้วยบางท่านใช้เป็นลิ้นปิดเปิด
ครับ นี่โบราณเลย
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ทีนี้สวิตช์บิดอย่างแรกก็คือช่องทางลม
ครับ
สวิตช์บิดตรงกลางเป็นเรื่องของพัดลม
ครับ
0 1 2 3 4 ไล่ไป
ครับ
ขวามือสุดก็คือการปรับตำแหน่งความเย็น ถ้าท่านยังใช้รถประเภทนี้อยู่ แนะนำนะครับว่าแถบที่เป็นสีฟ้าๆที่เป็นความเย็นจากน้อยไปหามาก
อืม อืม
จากที่เป็นแถบฟ้าๆไปหาทึบๆเลยนะครับ
เล็กๆใหญ่ๆ
ถ้าท่านเปิดพัดลมเบอร์1แล้วท่านบิดความเย็นไปสุด
ครับ
อันนี้ไม่ดีเท่ากับว่าใช้แรงลมน้อย
ครับ
แต่ใช้ความเย็นจากคอมเพรสเซอร์แอร์เต็มที่
อืม
ต้องให้พัดลม 3,000 กว่าความเย็น
ทำยังไงให้ แอร์มันอะใช้ได้อายุนานๆแบบเหมือนกับ แอร์อื่นๆอะไรเงี้ยเหมือนกับส่วนอื่นๆของรถอ่ะ
คงเคยจำได้ที่วิทย์เกริ่นเรื่องช่วงล่าง
ครับ
มี2ประเภทนะ
ฮะ
ซื้อรถใหม่ป้ายแดงกับซื้อรถมือสองมาใช้
<laughs> ครับผม
ทันทีที่เราซื้อรถมือสองมาใช้ เราก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านั้นนะครับ เจ้าของรถที่เป็นเจ้าของแรกๆก่อนเรา
ใช้งานยังไงไม่รู้
ขับรถเปิดกระจกตลอดเวลาไหม
<laughs> ครับ
จอดรถริมถนน เปิดประตูขึ้นขึ้นลงลงบ่อยไหมนี่คือฝุ่นที่เข้าไปในรถครับ ฝุ่นที่เข้าไปในรถก็จะไปอุดอยู่ตามช่องต่างๆ
อ๋อ
ที่เรามองไม่เห็น
ครับ
นะครับ ถ้าเราใช้รถแล้วเราก็ใช้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ทำการล้างทำความสะอาด มันก็จะเสียในวันข้างหน้า
ครับ
ก็เลยอยากเรียนว่าในการล้างระบบปรับอากาศนั้นก็คือปีละ1ครั้ง
ครับ
ซื้อรถมือสองมาล้างวันนี้เลย
อืม
ถ้าใช้รถใหม่ผมอยากเรียนว่านาทีทองมีแค่2ปี
<laughs> ครับ
2ปีแรกจะไม่ล้างก็แล้วแต่ถ้าเป็นผมล้างนะล้างปีละครั้ง
ครับ ครับ
เพราะว่าการล้างในปัจจุบันคือล้างแบบไม่ต้องถอดตู้
ครับ
พี่ยุทธอยากให้ข้อคิดไปนิดนึง
ครับ
พี่ยุทธใช้รถอีซูซุมาหลายคันแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เคยนะครับหนึ่งคือสตาร์ทรถไม่เคยปิดแอร์
เนี่ยจะถาม
อันที่สองคือดับเครื่องยนต์ก็ไม่เคยปิดแอร์เข้าใจไหมครับ
ครับ เข้าใจครับ
อันที่สามคือขับรถจะกลับถึงบ้านก็ไม่เคยตัด AC
ครับ
แต่รถไม่เคยมีกลิ่นอับรถยนต์ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการที่จะเป็นภาระยุ่งยาก
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นรถยนต์อีซูซุถอยหลังไปสัก 13 ปีมาแล้ว
ครับ
สตาร์ทรถเขาจะตัดคอมเพรสเซอร์
สตาร์ทรถคือจะคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ทำงาน
ระบบตัดเองระบบตัดเองนะครับ ก็คือทันทีที่เรากดปุ่ม start บิด start ในสมัยก่อนนะ
แอร์ไม่ทำงาน
เขาจะตัดไม่ให้อะไรทำงาน พอ start ติดแล้วระบบต่างๆค่อยกลับเข้ามาทำงาน
ครับ ครับ
อันที่สองครับก็คือตอนที่เราจะดับเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็ทำงานตามสภาวะ อย่างที่บอกคือขอให้ตั้งความเย็นพัดลมสัมพันธ์กัน ถ้าเป็นระบบออโต้ยิ่งง่าย
ครับ ครับ
ส่วนที่3ก็คือเวลาเราใช้งานรถยนต์เนี่ย ขอให้เราดูแลให้เป็น
และอย่าลืมไปทางตู้แอร์กันนะครับวันนี้จะขอขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ ถ้างั้นรถสแกนเนียเนี่ยก็จะมีรถระบบความปลอดภัยที่เหมือนกับรถ
Maxmotor
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda CX-30 ใหม่
Feel the drive.
ถ้าสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วยลามิน่า Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงกันร้อนกัน UV Boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life.
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of all roads.
Maxmotor ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ครับพาคุณผู้ชมมาที่บริษัทสแกนเนียครับมาคุยกับคุณดวงใจคุณดวงใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับคุณดวงใจเรื่องของรถบรรทุก
ค่ะ
เพราะว่ารถบรรทุกเราเห็นวิ่งกันทั่วไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็โอ้โห รถญี่ปุ่นรถยุโรปอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมาคุยเรื่องของตัวสแกนเนียว่ามันพิเศษกว่ารถ ญี่ปุ่นหรือยุโรปอะไรยังไงบ้าง
อืมอืม
ครับคุณดวงใจอยากจะรู้เรื่องของสแกนเนียก่อนว่าตอนนี้สแกนเนียเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยถามว่าสกาเนียเนี่ยมีมานานแล้วหรือยังเนาะถ้าใน global level เนี่ยเราก็มีมา 135 ปีละนะคะ
ครับ
ส่วนสกาเนียที่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่ปีที่ 36 แล้วนะคะ
ครับ
สำหรับการให้บริการรถในเมืองไทยทีนี้
ครับ
Product ที่เราให้บริการเนี่ยเราก็จะมีทั้งรถบรรทุกรถหัวลากนะคะแล้วก็รถบัส
อือ ครับ ครับ
นะคะที่เราให้บริการอยู่ตอนนี้ค่ะแล้วเราก็ยังมีศูนย์บริการในแต่ละภูมิภาคเนี่ยรวมกันตอนนี้อยู่ 11 ศูนย์บริการด้วยกัน
ทุกประเทศเลยฮะ
ทั่วประเทศเลยค่ะอยู่ในภูมิภาคหลักๆที่จะรับรองลูกค้าของเราในทุกภูมิภาคเลยค่ะ
ครับ ก็มีหัวลากแบบนี้แล้วก็อันนี้บัส
ค่ะ ใช่ค่ะมีแชสซีรถบัสค่ะ
มีกี่รุ่นฮะตัวนี้
ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่ 7 รุ่นด้วยกันนะคะเราจะมีเครื่องยนต์ 2 แบบก็คือเป็น 360 แรงม้าแล้วก็ 410 แรงม้านะคะ
อือหือ ครับ
แล้วก็ที่มันแตกออกไป 7 รุ่นเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีสเปคที่เรา ทำการ research ตลาดเนาะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการรถประเภทไหนไปให้เหมาะ
ครับ
กับสเปคแบบไหนอย่างเนี้ยนะคะอย่างถ้าเป็นกลุ่มรถน้ำมันเนี่ยตอนนี้ที่เรามีหลักๆเลยก็จะเป็น รุ่น 360 นะคะแล้วก็มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาที่รองรับกับการให้บริการทางด้านรถน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หน้าตาเหมือนกันมี7รุ่นมันต่างกันยังไงบ้างฮะ
ค่ะ หนึ่งเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวขนาดของ cab นะคะที่เราจะมีที่เราเรียกกันว่า
ครับ
cab 17 กับ cab 20 ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น cab 20 เนี่ยมันจะมีความกว้างแล้วก็มีเตียงนอนสำหรับกรณีที่คนขับเนี่ยจะขับไกล
ครับ อ่าเคยเห็นในคลิปวิดีโอเยอะเลยนะฮะ
อย่างเงี้ยนะคะ ใช่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตรงนั้นด้วย
ครับ
นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของตัว safety system safety package ที่เราใส่เข้าไปในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของการขับ2ขับ4อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ และไอ้ระบบต่างๆปลอดภัยที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับรถยนต์ไหมฮะว่ามันต้องมีระบบป้องกันการชนระบบ
ค่ะ
ลงเขาอะไรเงี้ย
คืออย่างระบบพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยในแง่ที่ว่าโอเค การเบรกดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยควบคุมในเรื่องของเวลาที่เราเลี้ยวลงเขาแล้วมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้รถเนี่ยลดการเขาเรียกว่าโครงอะค่ะก็คือทำให้มีความ
ครับ ครับ อือหือ
stable ในการที่จะเลี้ยวลงเขาคือลดการพลิกคว่ำพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยเยอะขนาดไหนครับ
เยอะขนาดไหนโอ้เยอะมากนะคะคือนอกจากระบบเบรกพวกนี้แล้วเนี่ยเรายังมีเบรกอีกตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าเป็นตัว retarder เนาะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำในแง่ที่ว่าเวลาที่จากเดิมเนี่ยเราใช้เบรกปกติใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่าคนขับเนี่ยเขาต้องลงเขาแล้วมันรถอาจจะมีน้ำหนักมาเยอะพอเราเปิดระบบเบรกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าชะลอการเบรกโดยที่ใช้น้ำมันเนาะเข้าไปในเฟืองใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ระยะในการเบรกเนี่ยมันชะลอลงอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมก็แปลว่ารถสแกนเนียเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยถ้าบอกจะซื้อมาเนี่ยแปลว่าผมก็ต้องมาเลือกสเปคอีกใช่ไหมว่า รุ่นนี้เครื่องยนต์ขนาดนี้แล้วเอาระบบปลอดภัยอะไรบ้างอย่างนี้ได้เหรอฮะ
คือจริงๆเวลาที่เซลแมนเราเข้าไปคุยกับลูกค้าเนี่ยเขาจะถามก่อนว่าลูกค้าจะเอารถคันนี้ไปใช้ในธุรกิจอะไร
อ๋อต้องคุยกันก่อนว่าเฮ้ยคุณจะ
ใช่ มันต้องมีใช่ค่ะคุณจะเอารถไปใช้คุณจะไปวิ่งทางลาบส่งของปกติเช่นส่งของ
อ่า
จากท่าเรือไปยังศูนย์กระจายสินค้าต่างๆมันเป็นการวิ่งทางลาบวิ่งในเมืองอย่างเงี้ยค่ะถนนก็ไม่ได้มีความขรุขระไม่ได้มีความลาดชันมากเซลแมนของเราเนี่ยเขาก็จะแนะนำเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น
ครับ วิ่งในเมืองวิ่งในเมืองเนี่ย
standard ก็เราเรียกว่าเป็นรุ่น
อ๋อ
CP17 ที่เราเรียกกันในกลุ่มของเราก็คือเป็นรุ่นไทวันอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นสเปค standard เลยลูกค้าก็จะวิ่งขนของมีตู้คอนเทนเนอร์ลากไปได้อย่างนี้
อืมไม่ต้องไปซื้อแบบขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรไม่ต้องเลยอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเกิด ถ้าสมมติลูกค้าส่งของหนักวิ่งส่งของต้องขึ้นเขาอาจจะไม่ใช่น้ำมันก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นปิโตรเคมีเช่นพวกแอสฟัลต์พวก
อืม
อะไรนะคะยางมะตอยอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่อาจจะต้องใช้
อืมครับ
retarder เพราะว่าขึ้นลงเขาแล้วก็แบกของหนักอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำไปอีกรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นรุ่นไทยสีที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ถ้างั้นรถสแกนเนียเนี่ยก็จะมีรถระบบความปลอดภัยที่เหมือนกับรถยนต์นั่งที่วิ่งในเมืองถนนเมืองไทยทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าอยากจะได้อะไรก็เพิ่มเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วระบบความปลอดภัยที่บอกว่ามี standard มันก็คือ จะมีอะไรบ้างครับ
หลักๆตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่2ตัวเนาะตัวแรกก็จะเป็นระบบ
ครับ
EBS จะเป็นตัว Electronic Brake System
EBS <laughs> ไม่ใช่
ใช่ค่ะ EBS หรือ
ABS นะ
ไม่ใช่ ABS คือ EBS เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับ ABS ก็คือมันจะไปช่วยเหมือนกับว่า
อ๋อ
เขาเรียกไงทำให้ระยะเบรกเนี่ยสั้นลง
อืมคือเก่งกว่า ABS อีก <laughs> โอเคครับ
เก่งกว่า ABS อีกนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะชื่อว่าเป็น ESP เนาะ
ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ
ใช่ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติใช่อย่างเนี้ยนะคะก็จะช่วยเวลาที่รถแบกน้ำหนักเยอะเวลาจะวิ่งลงเขาอะไรเงี้ยก็จะช่วยป้องกันการพลิกคว่ำ
ก็มันก็เหมือนรถยนต์นั่งเลยนะเออ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าขับอยู่บนถนนน่ะแล้วก็มาเจอสแกนเนียเนี่ยอย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่า รถบรรทุกคันนี้มีระบบความปลอดภัยอยู่นะ
มีระบบป้องกันความปลอดภัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับแล้ว ตอนนี้เรามี7รุ่นใช่ไหมแล้วปีนี้เนี่ยเราจะทำอะไรอีกไหมฮะนอกจาก7รุ่นนี้แล้วจะ
คือตอนนี้ถามว่า7รุ่น เรายังไม่ได้มีแผนที่จะนำรุ่นที่8ที่9หรือที่10เข้ามานะคะคือตอนนี้เนี่ย7รุ่นนี้ยังตอบโจทย์ความต้องการของตลาดอยู่
<laughs> ครับ ครับ
นะคะ
แล้วปีนี้ทางสแกนเนียจะมีอะไรแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าจะมีกลยุทธ์อะไรบ้าง
อ๋อ
โอ้โหคำถาม
ถ้าเป็นกลยุทธ์ทางด้านการขายตอนนี้เนี่ยหนึ่งเลยก็คือว่าเรา หลังจากที่เรา improve spec ขึ้นมาในปีนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เพิ่มจำนวนเขาเรียกว่าไปบุกตลาดในโซนฝั่งภาคตะวันตกมากขึ้นนะคะ
ภาคตะวันตกอ๋อครับกับเมืองกาญราชบุรี
จะเป็น อะไรนะ กาญจนบุรีราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรายังมีประชากรสกาเนียอยู่ในโซนนั้นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะแต่เราเห็นศักยภาพว่าเราน่าที่จะเพิ่มการใช้งานรถในโซนนั้นมากขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำการเพิ่มเซลแมนที่จะดูแลลูกค้าในพื้นที่เข้ามาแล้วอันที่1นะคะ
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เริ่มมีการใช้งานอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการเอา digitalization เนาะเข้ามาใช้ในการโปรโมทสกาเนียแล้วก็ให้ผู้ใช้งานที่ตอนนี้ใช้งานอินเทอร์เน็ตกันเยอะมากเนี่ยได้เข้ามาทดลอง
ครับ
เลือกรถบรรทุกที่ตัวเองอยากได้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนทดลองสเปคดูว่าเป็นยังไงที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะตัวระบบอันนี้เนี่ยมันก็จะยิงข้อมูลเนี่ยส่งมาให้กับทางสกาเนีย
อืม
sales team ของเราและ sales team ของเราเนี่ยก็จะทำการติดต่อลูกค้าเพื่อที่จะทำการตรวจสอบว่าต้องการรถสเปคนี้จริงไหมแล้วก็เริ่มต้นการแนะนำ
อืม
product ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋องั้นผมก็เปิดเว็บไซต์มาของสแกนเนียผมไปเลือกจิ้มรถคันนี้ดูลองใช้สีนี้ดูแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้นะคะใช่
ดูอะไรเงี้ยได้งั้นเลยเหรอ
ทำได้ค่ะทำได้เราก็จะมีการแจ้งเตือนมายังเซลล์ของเราว่าโอเคมีลูกค้านะอยู่ในโซนพื้นที่นี้ต้องการรถแบบนี้เราก็จะ assign ให้กับเซลล์ที่ดูใน area นะคะเข้าไปติดต่อลูกค้าได้เลย
อืม ครับ ปีที่แล้วสแกนเนียขายไปกี่คันนะเนี่ย
ปีที่แล้วขายไป315คัน
อืม
นะคะอันนี้เฉพาะรถหัวลากนะคะ
เฉพาะนี่นะเฉพาะนี่นะ
เฉพาะตัวนี้แต่ถ้าเจ้าตัวนี้เนี่ย42คัน
โอ้แล้วแปลว่าท่องเที่ยวกำลังจะกลับมาแล้วเลยนะเพราะว่ารถบัสเริ่มขายได้
จริงจริงๆรถบัสเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเราเคยขายได้ปีละ200กว่าคันก็มีนะคะแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ค่อยๆ
ครับ
drop ลงมาเรื่อยๆแต่ถามว่าก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคเพราะว่าเราเห็นตลาดเนี่ยมันเงียบมากจริงๆแต่สกาเนียเราเนี่ยที่เราประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าในช่วงที่ยากลำบากเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเรามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เราเห็นความต้องการแล้วเราก็เข้าไปตอบโจทย์เขาได้เช่นกลุ่มรถโรงงาน
อันนี้เข้าใจได้ อืม อืม ครับ
แต่เดิมเนี่ยต้องยอมรับว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้าถึงยากเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันราคาต่างๆแต่ว่าสกาเนียเนี่ยเรามีทีม
อืม
sales bus sales team ของเราเนี่ยได้ทำการเข้าถึงลูกค้าแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราเข้าไปคุยงานกับลูกค้าเลยเพื่อที่จะตอบโจทย์ตอบคำถามของผู้ว่าจ้างว่า
อืม อืม
รถสกาเนียเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับบริษัทกับโรงงานนั้นที่เขาต้องการรถอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จใน segment นี้ขึ้นมา
ถ้างั้นคนที่เลือกซื้อรถบรรทุกอ่ะเขาเลือกจากปัจจัยอะไรบ้างนอกจากเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยแล้วอะเรื่องความประหยัดได้ไหม
ค่ะ ค่ะ เรื่องความประหยัดน้ำมันอันนี้สำคัญมากเลยนะคะซึ่งเราได้ยินว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่เปลี่ยนใจจากยี่ห้ออื่นยี่ห้อเดิมที่เคยใช้แล้วมาใช้สกาเนียเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะอย่างมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเขาประหยัดเที่ยวหนึ่งเนี่ยประหยัดไปเป็น10ลิตรเลยน้ำมันที่ใช้นะคะสมมติว่าอัตราการกินน้ำมันถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นยี่ห้อใดๆเนี่ยอาจจะ
ครับ อืม อืม
2.8 2.9 กิโลลิตรใช่
A ไป B ต่างกัน10 ลิตร
ใช่แต่ถ้าเป็นสกาเนียเนี่ยอาจจะถึง 3.7 อย่างเงี้ยก็มีอย่างเงี้ยนะคะก็คือในรอบการวิ่งเนี่ยเขาประหยัดเดือนนึงเนี่ยเขาประหยัดได้แบบหลายหมื่นเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยิ่งถ้าสมมติเขามีรถสกาเนียอยู่ใน
อืม
fleet เยอะๆเนี่ยเขาประหยัดปีนึงเนี่ยเหมือนกับมาผ่อนรถได้คันหรือ2คัน
อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหคุณพ่ระ
ใช ใช่
ประหยัดจริงจริงๆอยากลองขับดูคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมว่า
<laughs>
ขออนุญาตคุณดวงใจลองไปสัมผัสตัวรถก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆรถบรรทุกอ่ะมันเป็น ถ้าเราไม่เคยขับแล้วเราขึ้นไปนั่งผมว่าเรารู้สึกน่ากลัวมันนะมันใหญ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราจะ 300 กว่าแรงม้า400 กว่าแรงม้าเราจะดูว่าจะควบคุมมันยังไงนะฮะแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าคือยังไงคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาต้องรู้ใช่ไหมครับว่าในการควบคุมรถยังไงแล้วก็มีตัวสแกนเนียก็มีจุดเด่นในเรื่องของการขับขี่ด้วยใช่ไหม
อืมค่ะ ใช่ค่ะต้องลองดูค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณดวงใจมากครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวลงไป จะดูตัวรถอีกทีนึงนะครับว่าตัวโมเดลใหม่หน้าตายังไงนะครับ รถบรรทุกเวลาขับความเร็วสูงๆเนี่ยในความรู้สึกผมมันดูน่ากลัวเวลาคนขับเองอ่ะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักเยอะ
แล้ว จะเอามันอยู่ได้ยังไงถ้าวิ่งในความเร็วสูง
Maxmotor
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda CX-30 ใหม่ Feel the drive.
ถ้าสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วยลามิน่า Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงกันร้อนกัน UV Boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life.
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
Maxmotor.
ครับแล้วผมก็พาคุณผู้ชมมากันที่ลานด้านหน้าของบริษัทสแกนเนียตรงลานตรงบางนาตราดนะครับ แล้วก็มาเจอพี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เอ๋เป็น
เป็นผู้ฝึกสอนการขับขี่ของสแกนเนียสยามครับ
ครับเพราะฉะนั้นคนที่รู้ซื้อรถสแกนเนียปุ๊บถ้าเกิดจะส่งคนมาเรียนขับรถก็ต้องมาเรียนกับพี่เอ๋ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ เดี๋ยวพี่เอ๋จะพาผมได้ขับตัวสแกนเนียตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าการขับขี่เป็นยังไง
ครับ
สำหรับคนขับรถบรรทุกเนี่ย
ครับ
ขับแล้วเนี่ย มีความปลอดภัยขนาดไหนแล้วก็เขาต้องดูอะไรกันบ้าง
ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่เอ๋แนะนำผมหน่อยนะครับ
ครับผมยินดีครับผม
คุณผู้ชมครับผมมาอยู่ในตัว รถหัวลากแล้วกันนะฮะ พี่เอ๋ครับพี่เอ๋เป็น ครูผู้สอนใช่ไหมของสแกนเนีย
ใช่ครับ ครับ
ครับ คันนี้คือหัวลากรุ่นไหนอะไรยังไงพี่
ครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถหัวลากสแกนเนียนะครับ รุ่นที่เขาเรียกว่า T360 นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นถุงลม หรือช่วงล่างถุงลม หรือเราจะใช้รหัสรุ่นว่าไทย7
ควรจะขับสแกนเนียเนี่ย คือคนขับรถบรรทุกทั่วไปสามารถมาขับได้ไหม
ครับ ง่ายเลย คือรถบรรทุกสแกนเนียเนี่ยขับง่ายมาก
ครับ
หนึ่งขอให้คุณขับรถเป็น โดยเฉพาะยิ่งถ้าขับรถบรรทุกเป็นแล้ว เรามาเรียนรู้นิดหน่อย ปรับตัวเข้ากับรถนิดหน่อย ในมิติในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เพราะว่าเขาอำนวยความสะดวกมากแล้ว โดยเฉพาะเรื่อง เกียร์
ครับ
ครับ
พี่เอ๋เราขับพาผมวนรอบๆเลยอยากรู้ว่า
ได้เลยครับ
ตัว รถเวลาแบบวิ่งความรู้สึกนั่งรถบนสูงๆมันน่ากลัวไหม
ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะ
ครับ
ผมจะเริ่มเซตเข้าเกียร์
นี่ทำอะไรครับเนี่ย
กดเบรกมือ
เข้าไปมือ
เข้าเกียร์แล้วกดเบรกมือใช่ครับ
ข้างบน ครับ
ดึงขึ้น แล้วเราก็เริ่มออกตัวดูนะครับ ก็ test เบรกเล็กน้อย
ครับ
ว่ามันทำงานได้ดี โอเค แล้วก็ผมจะขับแบบเกียร์อัตโนมัติก่อนก็คือ Opti Cruise ของเราก็จะทำงานเนี่ยจะสังเกตว่าเกียร์ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
เปลี่ยนตามรอบเครื่อง ความเร็วที่เพิ่มขึ้น เกียร์ก็จะเปลี่ยนเองนะครับ อย่างต่อเนื่อง
รถบรรทุกเวลาขับความเร็วสูงๆเนี่ยในความรู้สึกผมมันดูน่ากลัวเวลาคนขับเองอ่ะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักเยอะ
แล้วจะเอามันอยู่ได้ยังไงถ้าวิ่งในความเร็วสูง
ก็เรามีระบบเบรกพิเศษอยู่แล้ว
ๆครับ
ระบบเบรกของสแกนเนียก็มาตรฐานสูง มีทั้ง คันนี้มีทั้ง ABS EBS ESP
ครับ
มีหลายอย่างมาก traction control มีระบบเบรกที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
รถบรรทุกครับ
ก็ ครับผมหยุดได้อย่างมั่นใจ
ครับ รถบรรทุกเนี่ยวิ่งเร็วได้เท่าไหร่พี่
ปกติตามกฎหมายก็คงให้แค่ 60 บนถนนทั่วไป
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นมอเตอร์เวย์ก็อาจจะได้ถึง 80 สำหรับรถที่ มีหัวมีหางด้วยเนาะ แต่ ถ้าจะวิ่งจริงๆอ่ะมันก็วิ่งได้สุดเกณฑ์เนี่ยแหละครับ 120 ถ้าจะวิ่งจริงๆนะ
อ๋อคือรถบรรทุกเนี่ยมีเกณฑ์อ๋อมีเกณฑ์แค่120นะฮะครับ
ก็วิ่งได้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ใครขับเกินนี้ก็เรียกว่าน่ากลัวแล้ว
คือเกิน 90 ก็จะโดนใบสั่งจากขนส่งแล้วเพราะว่าขนส่งเรามี GPS อยู่
อยู่ในตำแหน่งคนขับแล้วคุณผู้ชมครับ
พวงมาลัย ความสูงพอดีไหมที่สามารถเนี่ย
พี่ครับทำไมรถ บรรทุกต้อง ทำไมต้องให้เบาะถึงสามารถขึ้นลงนี้ได้ครับ
เพื่อให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่
ครับ
เพราะว่ารถเราเนี่ยออกแบบมาคนตัวเล็กก็ขับได้คนตัวใหญ่ก็ขับได้เพราะคนเราสรีระไม่เท่ากัน
แล้วเวลาเบาะมันขึ้นลงนี้มันไม่อันตรายเหรอครับ
การขึ้นลงของเบาะก็คือ ช่วย ให้มีความนุ่มนวลเวลาเราตกหลุม
ครับ อ๋อ
นะครับก็คือว่าเราสามารถปรับได้ว่าจะให้มันนุ่มหรือจะให้มันกระด้าง
แข็ง
ก็คือว่าเป็นโค้ง่
อ๋อครับแล้วแต ความสะดวกของแต่ละคนครับ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าจะได้รองรับกระดูกสันหลังเรา ให้สะดวกสบายให้ปลอดภัย
ครับ แล้วยังไงต่อครับพี่
ทีนี้ลองปรับเบาะดูก่อนว่าหนึ่ง เราเหยียบเบรกให้สุดถนัดไหม ถ้ามันถนัดไม่ถนัดเราก็เลือกได้
ครับ
เราเหยียบเบรก
โอเค
ระยะนี้ได้
ตำแหน่งคันเร่งและเบรกจะอยู่ทางขวาถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ทางซ้ายจะไม่มีอะไรแล้ว
ทางซ้ายจะไม่มีเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติครับผม
รถเกียร์ออโต้แล้วนะครับ ครับ ก็ จะดู heavy heavy หน่อยคุณผู้ชมครับแล้วก็จะดูห่างๆความกว้างของรถบรรทุกเนี่ยผมว่าน่าจะ4 เมตรเอ๊ะ3 เมตรกว่าๆได้ไหมเนี่ย
2.5
อ๋อเหรอตรงนี้ฮะจากนี้เป็นเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ใช่ครับประมาณไม่เกิน
พอดูตำแหน่งเขาคิดว่าตรงนี้จะดูกว้างอย่างเลย
ใช่กว้างคือเนี่ยก็เตียงนอนกว้าง
อ๋อ
โอเคกำลัง
ฮะ คือสามารถใช้ชีวิตบนรถบรรทุกได้เลยดิ
ถูกต้องครับเพราะว่าคน รถบรรทุกเนี่ยมันก็เดินทางเหนือจรดใต้
ครับ
ชีวิตส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กับรถตลอด 24 ชั่วโมง
คือผมขับรถบรรทุกครั้งแรกอ่ะ ก็ไปกับที่สนาม
ครับผม
สแกนเนียนะครับ ตอนดู เรียกว่าเป็น บทเรียนที่แบบ น่าตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้ขับหัวเปล่า
ครับผม
ตอนนั้นให้ขับ
เราลืมไปนิดนึงผมลืมให้เปลี่ยนออโต้ก็ทีแต่เราก็ได้รู้ว่า manual มันจะไม่เปลี่ยนเกียร์
ครับ
ตอนนี้เป็นออโต้แล้ว
ครับ เวลารถบรรทุกต้องลากของใหญ่ๆอะฮะ
ครับ
สมมติว่าเกิดการเบรกฉุกเฉินขึ้นมา ต้องควรจะทำยังไงอ่ะ เพื่อไม่ให้มันเสีย
การเบรกฉุกเฉินขึ้นมา
การทรงตัวเพราะผมเคยเห็นบางคันเนี่ย พอเบรกปุ๊บจะมีการหักออกซ้ายออกขวาหรือเสียการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนก็คือว่าถ้าเราบรรทุกของหนัก สิ่งแรกก็คือของจะต้องถูกรัดตรึงอย่างมั่นคง
ครับ
ของจะต้องถูกรัดตรึงอย่างมั่นคง สองในการขับขี่ เราก็ต้องขับขี่ในเชิงป้องกัน เพราะว่าถ้าคุณเบรกฉุกเฉินเมื่อไหร่แสดงว่าคุณป้องกันไม่ดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เราต้องเริ่มที่ต้นเหตุก่อน
ครับ
แต่โอเคสุดวิสัยจริงๆคือเราก็ป้องกันดีแล้วมันอาจจะอยู่ๆมีรถตัดหน้ามีรถออกจากซอยตัดหน้าที่ทำให้เราต้องเบรก
ครับ
ปกติแล้ว การเบรกที่ปลอดภัย ก็คือเขาจะไม่เบรกทีเดียวให้หยุด
อ่า
คุณต้อง เบาลงก็คืออาจจะเบรกสัก 50% แล้วสักพักคุณก็กด
ครับ
100%
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณกดทีเดียว 100% เนี่ย ของต่างๆน้ำหนักมันก็จะตัน
น้ำหนัก ที่แบกมาเนี่ย
ใช่แต่ถ้าเรารัดสินค้าตึงดีแล้ว
ครับ
ยังไงคุณก็ต้องหยุด 100% ได้เลยเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มที่
ครับ
ต้น พื้นฐานก่อน ครับทำสินค้าให้มันรัดตึง 100%
ครับ
แต่ถ้าเกิดเหตุแน่นอนมันจะเป็นมันก็ต้องหยุด ให้ได้ซึ่งเราก็มีระบบเบรก พิเศษอยู่แล้วทั้ง ABS EBS สามารถให้หยุด ในระยะ 40 เมตรได้สบายๆที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฝากคุณผู้ชมครับว่าเวลาเราต้องขับรถไปใกล้ๆรถบรรทุกนะครับอย่างที่คุยกันนะฮะว่าบางทีเขาไม่เห็นเรานะครับ ช้าลงสักนิดนะฮะแล้วก็เว้นระยะห่างเขาไว้หรือถ้าเราจะแซงก็รีบแซงไปเลยนะครับ จะได้ไม่มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรแล้วเนี่ยมันย้อนกลับมาไม่ได้คุณผู้ชมครับ แล้วก็ส่วนคนขับรถบรรทุกก็ใจเย็นๆนะครับ สู้ๆนะครับถ้าเหนื่อยก็พักไม่เป็นไรครับเราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Maxmotor ของเรานะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทสแกนเนียนะครับที่พาเรามาได้รู้จักกับรถหัวลากนะครับ ติดตามชมรายการ Maxmotor ของเราครับทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มที่ช่อง 5 กดหมายเลข 5 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ